สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการสำหรับคนที่เข้าสู่ระบบใหม่ครั้งแรกเลย เข้าสู่ระบบใหม่ครั้งแรกเลยครับ เมื่อเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับนะ ครั้งแรกจะเจอหน้าตาแบบนี้ ครั้งแรกเนี่ยจะเจอหน้าตาแบบนี้ แล้วมี RM แบบนี้ให้เราเข้าใจว่านี่คือเป็นสกุลเงินของมาเลเซีย วิธีการคือต้องเปลี่ยนให้เป็นไทยก่อนนะครับ วิธีการนะ เราจะเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับ ก็กดที่ Account ครับ กดที่ Account ครับนะดูมุมขวามือนะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็บัญชีฉัน ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ Account ครับ ดูมุมขวามือไว้เป็นหลักจดจิ้มเข้าไปครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้ วิธีการให้กดตรงนี้ได้เลยครับ Log in Sign up ครับ Log in Sign up ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจที่อื่น กดตรงนี้เลย หลังจากนั้นกดที่ Log in ครับสำหรับคนที่เรียกได้ว่าเข้ามาใหม่ครั้งแรกนะครับ กด Log in ปุ่มสีขาวเลย กด Log in ปุ่มสีขาวเลยครับ หลังจากนั้นนะครับใส่เบอร์โทรของเราลงไป และเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นบวก66ครับ เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นบวก66แบบนี้ก่อน หลังจากนั้นใส่เบอร์โทรของเราลงไป โดยไม่ใส่ศูนย์ครับ โดยไม่ใส่ศูนย์ครับ โดยไม่ใส่ศูนย์นะโดยไม่ใส่ศูนย์นะครับ แบบนี้หลังจากนั้นใส่รหัสผ่านที่เราได้รับมา หรือรหัสผ่านที่เราตั้งนะครับแบบนี้หลังจากนั้นกดล็อกอินปุ่มสีแดงมีปุ่มเดียวนี่แหละ ถ้าอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกไม่เป็นไร กดเข้าไปเลยครับ ปุ่มสีแดงนี่แหละ กดเข้าไป จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะ ให้กดเข้าไปภาษาอังกฤษนี่แหละ ปุ่มสีแดงนี่แหละ มันไม่มีที่อื่นแล้วปุ่มกดอะไรไม่ได้แล้วครับ กด next ตรงเนี้ย ปุ่มสีแดง แล้วก็กดที่ go to home page go to home page ปุ่มสีแดงครับ โอเค เมื่อเราเข้ามาหน้าต่างนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจ เมื่อเราเข้ามาหน้าต่างนี้ไม่ต้องตกใจ ถ้าเราเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับ ถ้าเราเจอหน้าต่างแบบนี้ไม่ต้องตกใจ หลังจากนั้นให้ดูมุมขวาตรงนี้อีกทีหนึ่ง Account ครับ กดที่ Account อีกทีหนึ่งกดที่ Account อีกทีหนึ่งครับ หลังจากนั้นให้เลื่อนมาดูข้างล่างครับ ปัดหน้าจอขึ้นนะ ปัดหน้าจอขึ้น เนี่ยเห็นไหม ปัดหน้าจอขึ้นแบบนี้ แล้วให้ดูตรงนี้ครับที่เขียนว่า Multi Country Service เปลี่ยนตรงนี้นับมา 1 2 3 4 อันที่ 4 ครับ ช่องที่ 4 1 2 3 4 ช่องที่ 4 นะ เปลี่ยนช่องที่ 4 นี้ให้เป็น Thailand กดเข้าไปครับ หลังจากนั้นเปลี่ยนให้เป็น Thailand ครับ นะ เปลี่ยนให้เป็น Thailand หลังจากนั้นกด Confirm ครับ กด Confirm กด Confirm เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นกดภาษาไทยครับ กดภาษาไทย เรียบร้อยครับ แค่นี้เอง เห็นไหมครับ ถ้าโปรโมชั่นแบบนี้มาเราไม่ต้องไปสนใจ เรากดกากบาทออกไปเลย กดกากบาทออกนี้ออกไป เห็นไหมครับ เท่านี้เราก็สามารถเข้าระบบได้แล้ว และก็จะซื้อสินค้าไทยได้ด้วยการกดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้เราก็จะเลือกเป็นสินค้าไทยเลยเห็นไหมครับ มีราคาไทยภาษาไทย เห็นไหมง่ายมากๆเลยสำหรับการเข้าระบบง่ายมากครับสำหรับคนใหม่นะครับ ต้องเข้ามาเปลี่ยนตรงนี้ครับ สถานีในประเทศที่ใช้งาน นับ 1 2 3 4 นับ 1 2 3 4 เห็นไหมครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แค่นี้เอง 1 2 3 4 เห็นไหมครับ เราเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นไทยนะครับนะแค่นี้เองครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ